ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ภูมิธรรม เกรงใจเขมร สั่งทหารห้ามปิดด่าน นะ นี่เป็นไงล่ะเออ <laughs> นะเกรงใจเขมรนะครับกลัวเขมรขาดรายได้นะ สั่งทหารห้ามปิดด่าน แล้วต่อไปนะ เออ นะต่อไปมันจะเสียดินแดนก็เกรงใจเขมร เดี๋ยวต่อไปมันจะไปขึ้นศาลโลกก็เกรงใจเขมรเราต้องไปด้วยเราต้องไปด้วยเราเกรงใจเขมร เออเขมรโทรมาขอนั่นขอนี่ต้องเกรงใจมันนะต้องทำตามมันสั่ง ภูมิธรรมมึงเป็นอ่าอ่ารัฐมนตรีของประเทศอะไรวะ ฮะ มึงเป็นรัฐมนตรีของประเทศเขมรนึงไง เขมรโทรมาสั่งนั่นแต่นี่มึงก็ ต้องทำตามมันบอก เออ นี่ครับบอกกลัวกระทบเศรษฐกิจประเทศไทย โอ้โห นะ เออ แต่ไม่กลัวเลยกลัวว่า ความมั่นคงมันจะเป็นยังไงไม่กลัวเลยเหรอ นะเขมรเนี่ยขู่เอาขู่ฟ่อฟ่อขู่เป็นงูเห่าเลยตอนนี้ขู่ยิ่งกว่างูเห่าอีก นะจะฟ้องศาลโลกแล้วนะเราจะเอาตามเมืองธมแล้วนะ เออเขาขู่ฟ่อฟ่ออย่างเงี้ย เอออ๋อเกรงใจเขมรเลยเพิ่งไปปิดด่านเลยกระทบ โอ้โห นี่แหละครับมีผู้นำแบบนี้ นะ เออมีผู้นำอ่องแองมีผู้นำอุ้งอิง เออลองเป็นลุงตู่ทีฮะ นะ เออ นะครับ โอ้ลองเป็นลุงตู่อยู่สินะ คำเดียวอะต้มตั้มต้มตั้ม นะเขมรไม่กล้า นะครับเขาเรียกว่าต้องใช้ไม้ตะพดตีซะมั่ง ใช่ไหมใช้แต่ไม้อ่อน ไม่ใช่ไม้แข็งเลยอะนะ เออมีแต่ไม้อ่อนปกเปียกปกเปียกไม่มีไม้ตะพดเลย นะถ้าเป็นลุงตู่อยู่ไม้ตะพดฟาดไปแล้วปุ่มปุ่ม นะ เออ นะครับตอนนี้ทหารบอกเอออยากให้ปิดนะ เพราะตอนนี้สถานการณ์มันไม่ดีนะ แต่ภูมิธรรมบอกเอออย่าปิดเลยกระทบ เออ โอ้โห กลัวอะไรวะ ฮะกลัวแรงงานเขมรไม่ได้ทำงานนะไง นะ เออ นะครับตอนนี้เขมรเนี่ยขนขนขนคนขนกำลังมาเต็มบึ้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 มไปหมดแล้วตอนนี้ ขน อะไรมาเต็มชายแดนไปหมด เออครับปิดมันจะได้ไอ้นี่ได้ นะครับปิดมันจะได้เตรียมพร้อมประชาชนประชาชนก็จะได้เตรียมพร้อม นะ เออ จะได้รับมือเวลาเกิดสงครามขึ้นมาตัวตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นมาจะได้อพยพได้ เออ นะครับก็ดูจากสถานการณ์เนี่ยนะเขมรเนี่ยมันเอาแน่ นะ มันอาจจะมีมันอาจจะตุ้มตั้มตุ้มตั้มฝั่งเขมรแล้วมันก็บอกอ้าวนี่ไทยยิงแล้วไทยยิงแล้วก็ได้ ฉะนั้นสถานการณ์มัน มันไม่มันไม่แน่นอน มันอาจจะสร้างสถานการณ์เองก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับ เออ นะเขมรไว้ใจได้ที่ไหนเรา เดี๋ยวมันก็สร้างสถานการณ์แล้วมันก็ไปฟ้องศาลโลกอีกอย่างเงี้ย เนี่ยเท่ากับเสียดินแดนแล้วนะอย่างเงี้ย นะเขามาสร้างคูเลตลุกล้ำแบบเนี้ยก็ก็เท่ากับเสียดินแดนแล้วนะ เออ นะครับยังยังไม่ปิดชายแดนอีกเหรอ นะแทนที่ปิดชายแดนเขาจะได้ปฏิบัติการได้ทหารจะได้ปฏิบัติการสะดวก ขับไล่เขมรออกไป เออ นะโอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ